ครับ กราบสวัสดีครับ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ มื้อนี้ก็ โอ้ ลมนะครับ มาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ คันแทนะครับ คันนาทองคำนะครับ คันนี้เดิมที่ผมปลูกไอ้มะยงชิดนะครับ ปลูกมะยงชิดไว้ห้าต้นนะครับ บัดที่นี่มันตายไปสอง บัดที่นี่ผมก็เลยเอาเงาะกับละมุดมาปลูกสองต้น เหลือมะยงชิดสามต้นนะครับ อันนี้เป็นต้นหนึ่งในหั่นนะครับ ปีนี้เริ่มมีดอกนะครับ ปีนี้เป็นปีที่ 3 นะครับ ปี 3 ปีกว่านั่นแหละครับ ประมาณนั้นนะครับ เริ่มมีดอก อันนี้ต้นน้อยๆ เพิ่นก็มีดอกแล้วนะครับ เพราะว่าปลูกพร้อมกันนะครับ นี่นะครับ ตอนแรกผมก็ว่ามันสิตายนะครับ ตอนผมกลับมาใหม่ๆ นะครับ เมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับ ว่ามันสิปลูก ว่ามันสิตายนะครับ <coughs> แต่ยังบ่ตายนะครับ นี่อีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ด้านหลังนี่ฮะ นี่อีกต้นหนึ่งนะครับ เป็นมะยงชิดนะครับ แล้วก็สิมีต้นใหญ่อีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ติดดอกหลายนะครับ ค่อนข้างหลายเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าไอ้ <coughs> ต้นใหญ่กว่าหมู่นะครับ นี่เป็นกล้วยหอมทองนะครับ กล้วยหอมทองนะ มีเครือ มีหวี หวีหนึ่ง มีเครือหนึ่งนะครับ นี่ อันนี้คือดอกนะครับ ติดดอกนะครับ บ่ได้หวังผลนะครับ ปีแรกนะครับ ปีแรกบ่ได้หวังว่าสิมีลูกติดนะครับ ถ้ามันมีก็ดีนะครับ ก็สิได้ฮู้ว่ามันเป็นจั่งใดนะครับ คู่นี้ก็สิมีมะยงชิดนะครับ แล้วก็มะยงชิดนะครับ นี่ สวยเลยนะครับ นี่ ดอกมันนะครับ ดอกขึ้นไปสองชุด ชุดแรกขึ้นอยู่สี่ช่อนะครับ ชุดสองมาขึ้นเพียบเลยนะครับ เต็มเลยนะครับ ดอกเหลืองๆ นะครับ อ้อมต้นเลยนะครับ <coughs> แล้วก็จะมีมะละกอนะครับ เป็นบักฮุ่งฮอลแลนด์นะครับ นี่ มะฮุ่งฮอลแลนด์นะครับ มีกล้วยหอมทองนะครับ นี่มีเครือ เครือนี่นะครับ เครือนี่ทรงใหญ่จักหน่อยนะครับ ประมาณ 4-5 หวีนะครับ เครือนี่ผมห่อไว้นะครับ นะครับ เดี๋ยวแกะเบิ่งนะครับ มันเป็นไงนะครับ ขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่งนะครับ ห่อไว้นะครับ กันพวกนกนะครับ นกมาเฮ็ดฮังนะครับ เฮ็ดฮังแล้วก็หน่วยมันสิบ่งามนะครับ หลักๆ เลยคือกันนกนั่นแหละนะครับ บ่ได้กัน แกะก่อนครับ แป๊บหนึ่ง มาคักมาแน่เลย นะครับ ถ่ายคนเดียวครับ นี่ สุกไป โอ้ย สุกแล้ว คือเกือบบ่แกะตอนนี้ สุกคาเคีย เจ็ดสุกนะครับ โอ้ งามเลยนะครับ เจ็ดสุกคาเคียนี่นะครับ ผมว่ามันทันได้แก่นะครับ ว่ามันทันได้เหลี่ยมทันได้ลบนะครับ นี่นะครับ อันนี้สุกแล้วนะครับ <laughs> ที่กินสุกนะครับ นี่ โอ้ย กินสุกคาเคียคือดีแต่ว่า เดี๋ยวขออนุญาตเลยครับ หิวพอดีนะครับ กันกระรอกมากินนำนะครับ นี่นะครับ ของแท้นะครับ ปลูกเองกินเองนี่แหละนะครับ แล้วก็สิมีไอ้อีกเครือหนึ่งนะครับ เป็นเครือหน่อยๆ 2-3 หวีนี่แหละนะครับ เครือหนึ่งอยู่ข้างหน้านะครับ นี่ อยู่ข้างหน้านี่ อันนี้ก็สิเป็น ตอนแรกปลูก พอมันตายปุ๊บ ผมเอาทุเรียนตัวนี้มาปลูก คือทรงสิบ่รอดนี่นะครับ ผมก็เลยเอาเงาะมาปลูกอีกนะครับ แต่ว่าเงาะมันเคยปลูกแล้วมันติดไหมครับ ปีก่อน ปีนั้นไฟไหม้ซื่อๆ นะครับ จนเป็นดอกนะครับ ผมก็เลยเอามาปลูกใหม่เบิ่ง ลองเบิ่งนะครับ แล้วก็มีไอ้กล้วยนะครับ อันนี้กล้วยหอมเหมือนกันนะครับ นี่กล้วยหอมนะ ตอนนี้กำลังหดน้ำอยู่ หดน้ำบักสีดาคู่นี้นะครับ หดน้ำบักสีดา ไอ้ไฮ่นี่มี 48 ต้นนะครับ ผมขยายตอนนี้รวมๆ แล้วก็ราวๆ 300 นะครับ สุดยอดนะครับ อันนี้เป็นละมุดนะครับ อันนี้เป็นไอ้อิหยังก็ มันมีกระสวยมาเลกับอันอีกอันหนึ่งไหมครับ หน่วยใหญ่กลมๆ ฮะ อันนี้หน่วยมันหน่วยกลมๆ หน่วยกระสวยมาเลมันสิเป็นไอ้หน่วยเรียวๆ นะครับ เป็นลี่ๆ นะครับ อันนี้เป็นสาลียักษ์ เออ นี่ อันนี้เป็นสาลียักษ์นะครับ สาลียักษ์นะ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เออ แล้วก็จะมีส้มโอนะครับ ปลูกติดถนนไปเลยนะครับ ปลูกติดถนนไปเลย นี่กล้วยหอมเหมือนกันนะครับ มันกำลังใหญ่ขึ้นมานะครับ ส้มโอนี่ก็สิจักแนวใดนะครับ จักสิรอดบ่รอดนะครับเนี่ย จักสิรอดบ่รอดเด้อ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ คันแททองคำผมนะครับ น้ำทางล่างแห้งไปแล้วนะครับ ผมเอาขึ้นมาหดหดหดนะครับ เพราะว่าเลี้ยงปลาบ่ได้นะครับ น้ำคลองไส้ไก่นะครับ น้ำบ่พอใช้นะครับ น้ำผมจะเอาไปทางหดต้นไม้นะครับ พวกเกษตรมากกว่านะครับ ที่สิเอามาไอ้เลี้ยงปลานะครับ เพราะว่าน้ำมันอยู่ได้บ่ตลอดปีนะครับ เพราะว่าใช้น้ำ เวลาใช้น้ำของผม ผมต้องใช้แบบประหยัดให้มันคุ้มนะครับ ให้มันคุ้ม ค่อยๆ ใช้เอานะครับ ให้มันคุ้ม คำนวณเอาว่ามันสิใช้ได้ฮอด ให้มันม่มฝน โอ้ ปลิวไปแล้วนะครับ ให้มันฮอดฝนนะครับ ใช้ให้มันฮอดฝน แต่คำนวณเอานะครับ น้ำผมบ่ได้เฟ้อคือจั่งสวนทางอื่นนะครับ ของผมขนาดเจาะบาดาลไปแล้ว ผมก็น้ำบ่พอใช้นะครับ ใช้ได้แค่ในครัวเรือนนะครับ น้ำใช้ได้แค่ในครัวเรือนซื่อๆ นะครับ ใช้กับไอ้อันนั้นบ่ได้นะครับ ใช้กับไอ้ เกษตรบ่ได้นะครับ แต่ก็เหลือถังนะครับ เหลือถังเอามาอันนั้นอยู่นะครับ เหลือถังเอามาลงสาไว้อยู่นะครับ แต่มื้อหนึ่งมันก็ได้น้ำบ่ไหลนะครับ ก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะ นี่กล้วย โอ้ อันซอดกล้วยอะไรมันหน่วยงามนะครับ หน่วยงามหน่วยใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะเคลื่อน เดี๋ยวยักหวีนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่หวี หวีที่สี่ขายบ่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าผมกินไปแล้วเนี่ยนะ <laughs> แต่สิอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีมะละกอนะครับ มะละกอ นี่เป็นมะละกอนะครับ มะละกอนะครับ มีคันแทนะครับ เดี๋ยวถ้ามันใหญ่กว่านี้ มันสมบูรณ์กว่านี้ แล้วมันก็จะอาจสิงามกว่านี้นะครับ เดี๋ยวเทิงหญ้าก็บ่ได้ตัดนำนะครับ โอเคครับผมนะ นี่เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ อีกต้นหนึ่งนะครับ มะยงชิดนะครับ เริ่มหลายๆ อย่างก็เริ่มออกผลนะครับ ผมมีเห็ดชมพู่ไว้นะครับ ขออนุญาตยืนในฮ่มนะครับ เพราะผมก็เฮ็ดชมพู่ไว้ ปลูกชมพู่ไว้คือกันนะครับ เป็นทับทิมจันทร์นะครับ ปลูกตอนแรกปลูกไว้สามต้นนะครับ ตายต้นหนึ่งนะครับ พอมันตายต้นหนึ่งแล้วปุ๊บ สองต้นน่ะมันใหญ่ ใหญ่ ปีกายนี่มันเป็นลูกนะครับ ปีแรก แต่ลูกบ่ใหญ่นะครับ หน่วยน้อยๆ นะครับ ปีแรกได้ประมาณโลหนึ่งนี่แหละนะครับ โลหนึ่งหรือเกือบๆ โลนี่แหละครับ ปีกายนี่นะครับ รอเบิ่งปีนี้นะครับ ว่ามันสิได้หลายส่ำใดนะครับ สองต้นนะครับ ที่สิเป็นดอกนะครับ แล้วก็อีกสี่ต้นนะครับ ผมปลูกใหม่ขึ้นประมาณต้นส่ำนี้แหละตอนนี้นะครับ ปลูกบางช่วงหน้าฝนเมื่อกี้มันค่อนข้างงามดีนะครับ สวยดีนะครับ น่าจะอีกประมาณ 2 ปี 2 ปี ปี 2 ปีนะครับ มันก็จั่งสิออกดอกออกผลมาให้นะครับ ค่อยๆ เฮ็ดกันไปนะครับผม ผมก็ศึกษาไปนำนะครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆ นะครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ